เอาบ่มีหยังมาค้ำคูณกับผ้าห่มนี่แหล้วพอได้เห็นคนจะขี้ข้านในบ่ได้ดุปานใดดอกก็เดี๋ยวคือมักนอนแน่นะก็ได้ ลงให้กดนี้ให้กดนี้เนาะแล้วก็ดีกวดเข่าเด้อบาดนี้ขึ้นห้านใหม่ แล้วก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาบัดนี้เนาะขึ้น เฮือนใหม่หรือว่าห้านใหม่ใส่หญ้าเต็มแล้วก็ให้ มีแต่โชคแต่ลาภมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในครอบในครัวให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวย
โดย
เปิดห้านในจุดประสงค์สิขายหยัง
ฝากเนื้อฝากตัวนำ FC หน่อยเด้อ
เอา
<laughs> ขายยังอ่ะยังบ่ทันฮู้
เอาว่าไงคือเดี๋ยวนี้ก็ห้านแลกเปลี่ยนสาขา2
3
3แล้ว ก็ฮู้แล้วว่ารวยก็ ตักกินเองนี่ ตักเองกินเองอันนี้ยำ อันนี้ โธ่ งัวโตหนึ่ง เอาพี่น้องเนาะ เปิดภาพมาวันนี้เฮาก็อยู่พี่เด้อพี่น้องอยู่ในเมืองบาทนี่ พี่น้องเนาะ อยู่ เซโนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็อยู่ลานจอดรถพี่แหละเป็นแปลนพี่แหละพี่น้องเอ้ย ก่อนอื่นก็ขอกราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเนาะ บ่ว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศพี่น้องก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องบ่เตียงทองเนาะ บ้านนาคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่เตียงก็ สิมาขึ้นห้านใหม่ ห้านค้าใหม่ของแม่มิกของสาวน้อย พี่น้องเอ้ยที่เฮารู้จักคุ้นเคยกันดีแหละ เพิ่นก็มีธุรกิจหลายอย่างบ่ว่าจะเป็นขายคำบ่ว่าจะเป็น ห้านแลกเปลี่ยนเงินตราขายอุปกรณ์ไฟฟ้าโอ้ยมีครบมีฟาร์มหมูมีหยังทุกอย่าง พี่น้องเอ้ยเนาะ หลายอย่างแฮงนะแต่วันนี้เพิ่นเปิดอีกสาขาหนึ่งอีกห้านใหม่เป็นห้านอีกแห่งหนึ่งเพิ่นก็เชิญทั้งบ่เตียงและทีมงานไป พี่น้องเอ้ยก็เลยสิ ไปยินดีนำเพิ่นมื้อนี้ก็ได้เนาะ ไปยินดี ขึ้นห้านใหม่ เพิ่นสิเปิดสิขายหยังบุก็เดี๋ยวจะถามเพิ่นเนาะจักสิขายหยังจักเท่าไรห้านได้พี่น้องเอ้ย ไป ขึ้นห้านใหม่ก็บ่ได้มีหยังดอกพี่น้องเอ้ย มีแต่นี่แหละผ้าห่ม เนาะเพราะว่าขึ้นห้านใหม่ก็ต้อง บ่แม่นทั้งห้านทั้งเฮือนนั่นแหละก็นอนนำ ไปบาทนี่ ไปยินดีนำเพิ่นก่อน เธอ โอ้มาเลย
FC เพิ่นว่าน้องเป็นลูกคือฟ้า
รถก็ใหญ่ดีโลนะ
คือพอเตียงเบิดเลย ทางพอเตียงสบายดีเด้อเดี๋ยวจะเอิ้นพอเตียงน้ำลูกๆคือกันเด้อนี่
ไปดีเด้ อสบายดี <laughs>
โดย ไปนั่งถ่ายไปซ้อน
ว่า
บ่แกล้งเลยอยู่หรอ
เอ้า บ่ได้โทรถามว่ามาได้เขาเผาพร้อมกัน ถามบอลี่กัน
ไปลุงไป
ไปมาครบเบิดแล้วบัดนี้เนาะอ่ะ
ไป
สบายดีเด้อทั้งบ่แสนบ่จิต บ่โอ้ทั้ง
เหยียบขี้งัวเพิ่นให้เลย
เจอกัน ไป
ไป
ยังบ่ครบกันหรอกแต่สิเข้าก่อนพี่น้องเอ้ย เข้าก่อนกินก่อนเนาะ บ่ได้วน บ่ได้วนวาย <coughs> ฮ้อนลีเหรอ
ยังไว้ถึงแม่นได้
ได้อยู่ดอกมีหมวกอยู่ไป แป๊บเดียวแป๊บเดียว
อย่างป้าเลย
โอ้
ดูลานนั่นเนี่ย แล้วลูก
พี่น้องเอ้ยมาเปิดอยู่ซะ มันนี่อีกบอนหนึงเนาะ
โอ้ของนมเพิ่น
สวัสดีเอ้ย โดย ใช่ล่ะ ทำไมมันเงียบเหงาจังเลย อ๋อ ท่านได้เฮ็ดหยังบ่นี่
แล้ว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 ถ่าทุกเจ้า
แล้วแหละ ถ่าจุ่มเฮา
ถ่าทุกเจ้า
บ่ปิ้นงัวเลย
เออปิ้นงัวเลยเดี๋ยวนี้
อ๋อ เอางัวต้อนรับตัวหนึงพี่น้อง
แม่นแม่น อันนี้ปิ้นอยู่ยังบ่ได้แล้วงานอยู่เบิดมื้อเลย
อ๋อตัวหุ่นนะ
เอางัวดีเด้อเฮ้ยมื้อนี้
แล้วบ่ได้แม่นเว้าลิ้นได้
เนาะโอ้เนาะ
เป็นผู้หนุ่มได้เว้าน่ะ
ดอยดอยดอย ดีสบายดีจ้า
พิเศษแท้มื้อนี้ พิเศษแท้เลยนี่ ประธานใหญ่มาประธานใหญ่มาเลย ใจเด้อใจละลาย
ชีวิตไม่แน่นอน
อะไรพูดกัน
แต่ถ้ามีหมอนฉันนอนแน่
เยี่ยม ขอบใจสบายขอบใจ
พี่น้องเอ้ย
เข้าไปในกัน
ไป
สามรอบแล้ว เขาก็ส่งเอ๊ะสิฮอดบ่ ไปต่อไป
ໂອ້ ແມ່ຄົວ ສະບາຍດີເດີ. ໂອ້ ເນາະ ຮະ ຫັ້ນເດ້ ລູກເຂີຍເຈົ້ານີ້ນະ ນີ້ຈັບກ້ອງຢູ່ນີ້. ລັອກເປົ້າເລີຍ ບໍ່ຕ້ອງແຕ່ງ ເອົາໄປເລີຍລາວວ່າ. ຂະດອງກໍບໍ່ເອົາ ຖືກໃຈແລ້ວບໍ່ເອົາຂະດອງເລີຍ. ປາດໂທ້ ພາຂວັນຫຍັງກະໂດກກະເດຍແທ້ ມັນຈັກພານີ້. ໂອ້ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີອາຍະ <laughs> ອາຍະ ອາຍະ.
ແມ່ພໍ່ກໍຈຸ້ມແມ່ເຖົ້າ
ບໍ່ ນັ້ນແຫຼະ ຈັ່ງວ່າເອີ້ນອາຍະ. ສະບາຍດີອາຍະ ສະບາຍດີຍ່າ. ໂອ້ຍເນາະ
ເຊົາຄັບໃນເຮືອນ.
ອ້າຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ສູດຂອກສູດຂວັນຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ.
ໂດຍ ດີໃຈໄດ້ເພິ່ນມາ. ໃຈເດີ ຂອບໃຈເບິດທຸກຜູ້ທຸກຄົນ.
ໂດຍ
ຢ່າໄຫ້ເດີ
ໄຫ້ລະເບິ່ງດູ ໄຫ້ລະເບິ່ງດູ ພໍໄດ້ຊັອດເດັດນີ້.
ຍິກ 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 ຍິກ.
ລຸ້ນນີ້ຍິກບໍ່ຢູ່ແລ້ວ ຕ້ອງແສ່ຟາດໂລດ.
ແມ່ໃຫຍ່ ແມ່ຂອງພໍ່ ແມ່ຍ່າ.
ອາຍຸຈັກປີແຫຼະ? ຮະ ເປັນຫຍັງ? ໂອ້ ບໍ່ຮູ້ ເອົາຄົບແຂ້ວຄົບຄາງລຶກແທ້.
ເດ້ ນ້ອງດາວິຕາເພິ່ນກໍມາ ມາຊ່ອຍວຽກ. ໃຈເດີເບິດທຸກຄົນ.
ພະແນກການເງິນກໍມາເນາະ.
ໂດຍ.
ມາແມ່ ມາຖ່າຍຮູບແມ່.
ມາ ມາຖ່າຍຮູບນ້ອງສາວ.
ພໍ່ກັບແມ່ເຮົາເຮັດພາເຮັດນີ້ມື້ເຊົ້າແຫຼະ ເພິ່ນເມືອອາບນ້ຳ.
ຍັງ ພາຂວັນຍັງລົກເລຍແທ້ ຄິດວ່າເອົາຜົວໃໝ່. ຄິດວ່າເອົາ
ຜົວເກົ່າຍັງບໍ່ໄດ້ແລ້ວ.
ໂທດ ໂທດ ໂທດ.
ໂອ້ຍ ໄດ້ຄົນໜຶ່ງກ່ອນ. ນັ່ງ ນັ່ງ ນັ່ງນີ້ບໍ່? ມຸມໄດ້ງາມ
ມຸມໄດ້ງາມ.
ໂອ້ ຕ້ອງເຫັນຜູ້ນັ້ນຈະງາມບໍ່? ອັນນັ້ນແປັບໜຶ່ງກໍໄດ້. ເອົາ ສາຍກໍເຂົ້າບາດນີ້ ເອົາ ຮຽບຮ້ອຍ.
ພະຍາຍາມຕາທຸກກ້ອງເຮັດ.
ຮູ້ບໍ່
ເຂົາມາຖ່າຍນຳກັນ ມາທຸກຜູ້ທຸກຄົນທີ່ບາດໜຶ່ງ.
ຮູ້ບໍ່ສາເຫດຈັ່ງໃສ່ແວ່ນນີ້ເປັນຫຍັງ?
ເປັນຫຍັງ?
ບອກເພິ່ນແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ ໜ້ອຍໜຶ່ງ. ເບົາແປັບໜຶ່ງ ຂໍເວລາໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ເອົາ ຖ້າຟັງຢູ່ວ່າໃສ່ແວ່ນຍ້ອນເມຍຕີຕາ.
โอเค กินแล้ว
แค่นี้เขาจ้องกล้องเขาก็พอ
มาบาทนี้ เอาบ่มีหยังมาค้ำคูณกับผ้าห่มนี่แล้วพอได้เห็นคนจะขี้ข้านในบ่ได้ดุปานใดดอกก็ เดี๋ยวคือมักนอนแน่นะก็ได้ อันนี้บ่ได้ฆ่าเด้อว่าย่องย่องอันนี้ย่อง เอา อยู่ดีมีแฮงเด้อค้ำคูณปีใหม่ <laughs> ปีใหม่ ขึ้นเฮือนใหม่ ให้ปังๆเนาะให้ โดย เอาหยังมาขายก็คำว่ามันขายบ่ออกบ่หยังก็โยนไปทางบ้านโคกแน่ก็ได้ ผูกแขนได้ไหมผูกแขนเลยมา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 
ลงคานโลด
มามามาพี่ลูกมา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 พ่อก็ได้ เปลี่ยนกันผูก อันนั้นเพิ่นก็ได้มาให้เพิ่นมาก่อนก็ได้ยัน
ได้ถ่ายรูปหนึ่งเด้อ
เจ้าสาว
อายุ
โอ้
บ่ได้เวลาไปยิงเรา
รักนวลสงวนตัว เรียบร้อยนี่ ขนาดเราเรียบร้อยยังเสีย
แล้วหิน
เอา
อากาศยังร้อนนิดหนึ่งบ้านเฮา
บ่ได้น้อยจักดิหลายได้แหละโอ้
พัดลมไอ้น้ำเอามาเดี๋ยวนี้เอามาเพิ่มอีก3หน่วยจะอยู่บ่
มันคือบ่มีน้ำมีหยังแหละ ใช่แล้วบ่
โอ้ตั้งแต่5 โมงเดี๋ยวหาเขาใส่น้ำก้อนลงอีก เดี๋ยวน้ำก้อนลงอีกเพราะว่า
มาเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อเอา มามา เด้อพี่น้องเด้อ ผูกคอต่อแขนได้บัดนี้ได้
โอ้ได้แล้วเนาะจะได้ลูกผู้สาวจากมา
ใช่แหละ
ซ้ำไว้ลิซ้ำไว้
คานได้แล้ว
ได้แล้วไปเลย
ไว้ไว้เนี่ยไว้ไว้เพื่อได้เลน
ฮะ
หมูน้ำพา
ข้างแรกแบบนี้
หมูน้ำพาก้อนมา
ผู้ใหญ่พาเห็นเลย เขาพาเห็นเลยเอาให้เต็มที่เต็มที่ว่ะ
ดีมากก็ก่อนนี่เนาะ
โดย
จ้างประเทศหรือเฮ็ดเองเนาะ
จ้าง
แท้บ่
เท่าไรนี่
ยังบ่ฮู้
อย่าดื้อได้ลูกล่ะอย่าดื้ออย่าดื้อ พี่น้องเลย โอ้ ใส่ได้ไร
พยายาม
เพิ่นผูกแขนอยู่ชิโน่ใช้เงินอยู่บ่
ใส่ก็ได้ใส่คำก็ได้เก็บก็ได้
บ่คือบ่เห็นนะคือบ่เห็นเนาะ
มีแต่ผ่ายเนาะคือว่า
บ่จะมาถือนะจะพิธีเดี๋ยวต้องถามก่อนได้
แบ่งไปอันพ่อเฒ่าเขากูดก็ได้
ผู้สาว
ป้าพิงมาขายเจ้าสาว
จะขายเจ้าสาว
หาเจ้าบ่าวได้ไหมติ๊กโต๊ะด้วยเจ้าบ่าว
ให้เจ้าบ่าวใช่
เจ้าบ่าวอยากร้อยเจ้าบ่าวเจ้าบ่าวเอ้ยเจ้าบ่าว
เจ้าบ่าว หูอยู่ได้เห็นอยู่ได้ เกินได้หนีเลยทำมาเลยล่อเลย
โดยก็ได้กับขอบใจบรรทุกคนเด้อมาทำมาคูณขอบใจหลายๆคันมีงานพักวันอีกวันหนึ่งกับบริวิตก็เอิ้นที่เก่า
เอาเลยว่าอยู่กูอยากมางานขึ้นบ้านห้านไปอยากมางานแต่งน้องสาว
มาเด้อมาเด้อ FC ทุกคนก็ขอบใจเด้อ ใจกายโชคให้มาให้ร่ำให้รวยทุกคนมาค้ำมาคูณกัน
ก็ใจเย็นๆกว่าเฮ้ยนี่เนาะ ก็ใจฮ้อนแท้ ขอบคุญขอบคุณแหละ
ขอบคุณไทยคิด
มา
ขอบใจเบิดงานมือ
มาเด้อบัดนี้เด้อ เอาลงให้กดนี้ให้กดนี้เนาะแล้วก็ดีกวดเข่าเด้อบาดนี้ขึ้นห้านใหม่ แล้วก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาบัดนี้เนาะขึ้น เฮือนใหม่หรือว่าห้านใหม่ใส่หญ้าเต็มแล้วก็ให้ มีแต่โชคแต่ลาภมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในครอบในครัวให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวย สิ่งสำคัญก็ให้ได้ครูได้คิงไปไว้เด้อเนาะ โดย
นี่แล้วหมัก
คำว่าจาก อันนั้นก็
แตกมาอยู่ไปเขียวๆ เขียวไว้ยังไอ้กลัว
พี่น้องเอ้ยมาผูกแขน มาผูกแขนมานี่ให้ได้
หัวไว้
บ่ได้ให้ผูกสองคน เนาะ พี่น้องมันบ่ได้แล้วมันเฒ่ามันหยังก็ได้ลูกยากได้เหยว่าต้องเผาเอา
ยังอ้อๆอยู่ หากะเริ่ม แล้วเดี๋ยว FC หัวอยู่
เว้าหยอกกันได้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิเว้าเตียงมาเว้านั่นได้เว้าหยอกกันตลอดเนาะ
ให้กดนี้ให้กดนี้เนาะ ดีกดเข่ากดเจ้ามาเพื่อนผู้ซานเด้อน้องเด้อ ได้กับมีคำเว้ามีแต่คำอวยพรอวยไสให้อยู่ดีมีแฮง ให้สวยกว่าเก่าอายุมันคนยืน
ผมมานั่งน้ำกันพี่ นะมานั่งน้ำกันพี่นะ
ได้คุยไว้ โอ้ย สบายเข้ามาบ่
ดีใจดีใจเห็นผู้คนมาหาก็ดีใจแหละ
เดี๋ยวเอาตอนนี้ไปแจ็คให้เรา
ท่านใหญ่บ่
กินนุ่มนอนกินนุ่มนอน
แม่ก็เลยมาแล้วเอามาอุ้มเลย
เปล่าลูกนอนทำความเลิศเลย
ได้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 
เดี๋ยวหาจะทั้งหลังพี่ได้เฮา ມັນມີຫຍັງພໍໄດ້ນັ້ນແນ່.
ໝາກມ່ວງຫຼາຍເດ້.
ນັ້ນແຫຼະ ນັ້ນແຫຼະ ສະບາຍກັບເຂົ້າ.
ບັດເມືອນີ້ຈະໄດ້ເຮັດວ່າ
ເບິ່ງປິ່ນງົວກໍບໍ່ຊົງຈ້ຳ ຍັງຂາຊີ້ບໍ່ງ່າງ ຍັງອັນແດງເປ່ງໆຢູ່. ໂອ້
ອ້າຍນ້ອງເຮົາຄືວ່າແລງ
ໆ. ເຈົ້າບອກ 10 ໂມງ.
ຮີດ 10 ໂມງ.
ຮະ?
ຮີດ 10 ໂມງ ຜູກຂໍ້ຕໍ່ແຂນ.
ເອີ ຊັ້ນບໍ່ຊະ?
ເຂົາ ອັນຜູ້ໃຫຍ່ບອກໃຫ້ພິມແບບນັ້ນ.
ແນ່ ແຕ່ຕອນແລງແຮງຄັກກໍແລ້ວ ເລີກງານເນາະ.
ຮັກແພງ ອາຍຸໝັ້ນຂວັນຍືນ ກິນບໍ່ຕອນແລງມາໃໝ່ ກິນອີ່ມແລ້ວໄປວຽກກ່ອນ.
ບໍ່ ເຮົາກິນ ເຮົາມາກິນເຂົ້າທ່ຽງນະຢູ່ນີ້ ແລ້ວກໍໄປຖ່າຍຄລິບຕໍ່ບັດນີ້ ໄປວຽກໄປງານ ແລ້ວກໍຕອນແລງມາໃໝ່.
ມາອີກໄດ໋ ມາອຸ່ນກັນອີກ.
ບໍ່ ກໍເບິ່ງ ບໍ່ເບິ່ງສະພາບຕົວຈິງວ່າມັນ ຖ້າມີແຕ່ກະດູກກໍຫຍັງກໍບໍ່ມາແລ້ວ ເຫັນບໍ່ເນາະ.
ຖ່າຍໃຫ້ບໍ່?
ເອີ.
ໂອ້ຍ ເຢັນນີ້.
ຮ້ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ປ້າ
ແນ່ນອນເລີຍ ເຮົາຢູ່ຫ້ອງເຢັນນີ້.
ເ
ເດີ ບັດນີ້ກໍໄດ້ມາຄ້ຳມາຄູນນຳເນາະ ໄດ້ໃຫ້ມາປັງໆ ໄດ້ປານນີ້ໄດ້ເນາະ.
ປັງໆ ປັງແບບໃດດີ?
ເຮັງໆ ປັງໆ ແລ້ວເນາະ.
ເອົາ ກິນ ໂອ້ ໃຜເບິດບໍ່ເຮີ້ຍ ມາບໍ່ເຮີ້ຍ ມາແມ່ ມາຜູກແຂນຜູກຫຍັງ ຖ່າຍຮູບຖ່າຍຮອຍແລ້ວເວົ້າ.
ກໍຍຶດເອົາໂຕແລ້ວໄດ້ນີ້
ເນາະ. ໄປຊະ ບໍ່ໄປອັນເອົາໂຕະບໍ່ ໃຫ້ເຂົາເສີບໃຫ້.
ຮະ?
ເນາະ.
ໂອເຄ ບໍ່ ຢ່າວ່າອັນນັ້ນ ແລ້ວກໍເພິ່ນຢາກເປີດເພງເປີດລຳເດ້ ເຮົາກໍ ໂດຍ ເອົາ ບອກ ອັນ ຈັບໄມໜ້ອຍໜຶ່ງແດ່. ອັນນີ້ ອັນນ່າ ເຈົ້າກໍສ່ຳວ່າຜູ້ໜຶ່ງໃນທີມງານໄດ້ ໂດຍ FC ເພິ່ນຮູ້ເບິດລະ.
ແມ່ນ.
ສາວນ້ອຍ ສາວນ້ອຍເນາະ ສາວນ້ອຍນ້ອງຕ້າ.
ໂດຍ.
ເປີດຮ້ານນີ້ຈຸດປະສົງຊິຂາຍຫຍັງ?
ຝາກເນື້ອຝາກໂຕນຳ
ເອົ້າ
FC ແດ່ເດີ. <laughs> ຂາຍຫຍັງອະ ຍັງບໍ່ທັນຮູ້. ກະຄັນຂາຍຫຍັງກະຝາກຫັ້ນແຫຼະ ຝາກ FC ຫັ້ນແຫຼະ.
ແຕ່ພໍ່ຝາກກໍບອກກ່ອນກວ່າ ວ່າຄິດໄວ້ຫັ້ນນະ. ຄິດໄວ້ ຍັງບໍ່ຮູ້ເລີຍ ຝາກກ່ອນແຫຼະ.
ຝາກກ່ອນ ຝາກຕິດຕາມ
ຈັກຊິຊື້ຫຍັງຊ່ອຍ. ອໍ ຄື
ໂດຍ ຝາກສະໜັບສະໜູນກ່ອນ.
ເອົາ ຍັງບໍ່ມີຫຍັງເປີດ ເຮັດສ້າງໄວ້ເຮັດຫຍັງຊະນີ້?
ເອົາ ສ້າງໄວ້ເພື່ອເຂົ້າມາ.
ບໍ່
ສ້າງຫາ FC
ຄິດວ່າ ຂະຫຍາຍສາຂາຈາກຕົວນັ້ນຕົວນີ້ມາບໍ່ແມ່ນເນາະ?
ອໍ ຄືໂອນເງິນນະກໍມີເຂົ້າມາແລ້ວໃນນີ້ແຫຼະ.
ກໍເວົ້າກໍຊັ້ນແຫຼະ ກໍບອກເພິ່ນແຫຼະ.
ແຕ່ຂາຍສິນຄ້າຫຍັງອະ ເຮົາຍັງບໍ່ທັນຮູ້.
ເອົາ ເວົ້າງ່າຍຄືດຽວນີ້ກໍຮ້ານແລກປ່ຽນສາຂາ 2
ສາມ
ສາມແລ້ວ.
ໂດຍ
ກໍຮູ້ແລ້ວວ່າລວຍກໍ ຂໍໂທດ <laughs> ຂໍໂທດ ຂໍໂທດເນາະ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍສາຂາ 3
ໂດຍ
ສາຂາແລກຢູ່ຕະຫຼາດ.
ໂດຍ.
ອັນນີ້ຂອງເຈົ້າຫຼືຂອງແມ່ມິກ?
ໂຕນີ້ຂອງອັນຂອງຂ້ອຍ.
ຖືວ່າປະສົບຜົນສຳເລັດໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ໂດຍ.
ລູກຜົວກໍຍັງບໍ່ມີ ແຕ່ວ່າປະສົບຜົນສຳເລັດ.
ຢ່າຢ້ຳຫຼາຍ.
ນັ້ນແຫຼະ ເວົ້ານີ້ກໍຢາກໃຫ້ເອົານັ້ນແຫຼະ ເພາະມັນຢູ່ເຫິງແລ້ວກໍລູກຫຼານມັນເຖົ້າມັນໂອຫຼາຍກະ ແຂ້ວກໍບໍ່ມີ ບໍ່ດີແລ້ວ ຫຍ້ຳໜັງງົວໜັງຫຍັງກະເນາະ.
ຢ່າຫຍ້ຳຫຼາຍເຖົ້ານັ້ນ.
ເອົາ ຝາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເພິ່ນເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ຕະຫຼອດມາແດ່ກະ.
ໂດຍ ກະມີແຕ່
ເວົ້າຫຍັງກໍໄດ້
ຂໍຂອບໃຈ.
ຂອບໃຈເພິ່ນກໍໄດ້.
ແລ້ວກໍຂໍຂອບໃຈ ເວົ້າໄດ້ຄຳດຽວເລີຍວ່າຂໍຂອບໃຈທຸກຄົນຫັ້ນແຫຼະ ເປັນກຳລັງໃຈມາໃຫ້ຕະຫຼອດ. ຄັນຖືກຫຼືຜິດຫຍັງກະຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳ ແຕ່ກະຂອບໃຈທີ່ມາ.
<laughs>
ຕື່ນເຕັ້ນເດ້.
ຮູ້ສຶກວ່າມີຄົນຮູ້ຈັກຫຼາຍຢູ່ບໍ່?
ຮູ້ ຮູ້ສຶກ
ເພາະວ່າໜຶ່ງສາວນ້ອຍນີ້ກັບພີ່ນ້ອງອີກໜຶ່ງທີ່ວ່າ ຖ້າເຮົາມາຖ່າຍຄລິບຖ່າຍຫຍັງດາວດຸໆ ກະມີ FC ມາແຕ່ອາເມລິກາບໍ່ກະຕ່າງໆປະເທດກໍຮູ້ຈັກເຮົາຫຼາຍໄດ໋ເນາະ. ບັດນີ້ກໍໜຶ່ງໃນຫັ້ນ ໜຶ່ງໃນນັ້ນກໍຄືຜົນພວງກັນ ກະຜົນພວງກັນເບິດນັ້ນແຫຼະ. ເຮົາກໍມາທາງທີມງານເບິດທຸກຄົນ ມາໃຊ້ບໍລິການຮ້ານລາວເນາະ ບໍ່ວ່າຊິເປັນຊື້ເຄື່ອງໄຟຟ້າ ບໍ່ວ່າຊິເປັນແລກປ່ຽນເງິນຫຍັງຕ່າງໆ ກໍຖືວ່າໄດ້ຊ່ອຍຊຸກຍູ້ໄປສ່ວນນັ້ນກໍຫຼາຍເຕີບ ຫຼາຍເຕີບຢູ່ບໍ່?
ໂດຍ ຫຼາຍ ຫຼາຍ ຫຼາຍ. FC ມີຜົນຫຼາຍກັບຄອບຄົວ.
ບໍ່ນັ້ນ ທັງຂ້ອຍນີ້ ທັງທີມງານພ້ອມນີ້ນະ.
FC ມາໄດ້ກະຍ້ອນພວກສາຍບຸນທຸກໆຄົນເລີຍ ທີ່ເປັນຊັບພອດໃຫ້ຮ້ານເຮົາ. ເຮົາມີໄດ້ຄູ່ມື້ນີ້ກະຍ້ອນນັ້ນທີມງານສາຍບຸນນີ້ແຫຼະ ຊັບພອດ ແລ້ວກະ FC ກະພາມານະ.
ແຕ່ວ່າ
ຕົກໃຈເດ້
ສຽງກ້ອຍບໍ່?
ຕື່ນເຕັ້ນ.
ບໍ່ໄດ້ ຖ້າວ່າຂຶ້ນເທົ່ານີ້ນະ ບໍ່ເວົ້າໃນສຽງນະ. ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ພໍຫຍອກໄດ້ເນາະ. ເອົາ ມີແຕ່ວ່າຮ້ານອັນນີ້ກໍແມ່ນຈັກຊິຂາຍຫຍັງຍັງບໍ່ຮູ້ເນາະ ແຕ່ວ່າແລກປ່ຽນເງິນຕານີ້ແມ່ນປົກກະຕິພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍປະມານນັ້ນ ໂດຍ.
ແຕ່ກະຄັນມີຫຍັງລົງມາກະເອີ້ນສາຍບຸນເຮົາແຫຼະມາໂປຣໂມດຊ່ອຍແດ່ເດີ.
ມັນກໍມີຄ່າຂາຍຄ່າຫຍັງໄດ້ໃຫ້ເວົ້າເນາະ.
ໄດ້ ເຫຼົ້າໄຫໄກ່ຕົ້ມ.
ບໍ່ກິນເຫຼົ້າຕົວນີ້ນະ ມີໝູຕົວໜຶ່ງກໍພໍ.
ໄກ່ຕົ້ມ ໄກ່ຕົ້ມໄດ້ບໍ່?
ບໍ່ ໝູปิ้ນໝູຫຍັງກໍໄດ້ດອກ.
ໂອ້ ສະບາຍ ດຽວໄປຈັດການຟາມເຈມິກ.
ໃຜກໍອັນນ່າ ໃຜກໍບໍລິການຢູ່ນະ ບໍລິຫານຢູ່ ບໍລິຫານໝູນະ ໃຜເປັນຄົນບໍລິຫານ?
ທ້າວຕີກັບນາງອາລິດ.
ອໍ
ເດ້ ລູກ
ນີ້ບໍ່?
ອາລິດ
ໄປໄດ້ໝູปิ้ນເຮົາ
ໝູปิ้ນ
ພໍຊິໄດ້ຢູ່ບໍ່ ຈັກໂຕຈັກໃດ?
ຮະ?
ມານັ່ງ ມານັ່ງກ່ອນ ມານັ່ງກ່ອນ.
ອໍ ອັນນີ້
ນັ່ງລົງ ນັ່ງລົງ.
ບໍລິຫານໝູປິ່ນພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ຍ ນັ່ງໃກ້
ນ້ອງໄຜ່
ນັ່ງໃກ້ຄົນລວຍນີ້ຄືຊິສັ່ນໆ ຈັ່ງໃດບໍ່ຮູ້ນະເນາະ ເນາະ.
ໃຈເດີທອງເດີ.
ເພາະເຮົາບໍ່ຢາກໜີຈາກນີ້ໄດ້ ກໍມັນນີ້ເຮົາຊິນັ່ງໃກ້ໆກ່ອນ.
ຈອງໄວ້ແລ້ວບໍ່?
ເອົາລະ ໂອ້ ຢູ່ກັບຄົນລວຍລາສີຈັບເດ້ລູກເນາະ. ໂອ້
ຂອບໃຈທອງຫຼາຍໆເດີ.
ຈື່ແລ້ວ. ໂດຍ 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 ໂດຍ.
ໄດ້ຫຼາຍເຕີບ.
ອີຫຼ້າຮ້ອນບໍ່ລູກ?
ໄດ້ຫຼາຍເຕີບ
ແລ້ວຈັ່ງວ່ານັ່ງໃກ້ເພິ່ນຢູ່ຄືມື້ນີ້ກໍໄດ້. ພໍໄດ້ຕູດໄດ້ຕອດວ່າ. ໂອເຄເດີຊະເນາະ. ໂດຍ ນີ້ກະ
ຂອບໃຈຫຼາຍໆ
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢູ່ດີມີແຮງເດີ ໃຫ້ລ່ຳໃຫ້ລວຍ ເຮັງໆ ປັງໆ.
ສາທຸ.
ລວຍແລ້ວກໍມາແບ່ງແດ່ເດີ.
ໄດ້ ໄດ້ ໄດ້. ດຽວຄັນມີໂອກາດກໍຢາກໄປຮ່ວມຫັ້ນແຫຼະ ຮ່ວມນຳທີມງານສາຍບຸນນັ້ນແຫຼະ ຈັກຄັ້ງໜຶ່ງ.
ທຳບຸນບໍ່?
ໂດຍ.
ໄດ້ ໄດ້ ກະຄິດເອົາກໍໄດ້.
ໂດຍ.
ຢາກແຈກຫຍັງ?
ໂດຍ.
ຕຽມໄວ້ແລ້ວຂ້ອຍຊິພາໄປ.
ໂດຍ.
ແຕ່ວ່າມີຈັກຄົນຈັກຄົນ ທີມງານລົດຈັກຄັນ ຂ້ອຍຊິຫາສະຖານທີ່ໄວ້.
ໂດຍ ໂດຍ.
ໄປທຳບຸນເນາະ.
ໂດຍ.
ທຳບຸນໃຫຍ່ຈັກຄັ້ງໜຶ່ງ. ໂດຍ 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 ໂດຍ.
ພາໄປນັ່ງ
ໂອເຄ ໄປໃສໄປ ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ຢາກຮ້ອນ ດຽວມື້ນີ້
ຮ້ອນ ຮ້ອນ ບໍ່ໄດ້ຢາກຈັກດີ້ ຮ້ອນຂອງແທ້ໂລດ. ອັນນັ້ນກໍໄດ້ ຢ້ານວ່າ ອັນເດ້ ທາງບໍ່ ທາງທີມງານເດ້ ເຈົ້ານັ່ງກ່ອນກໍໄດ້ເຈົ້ານະ. ເຈົ້າ ໃຊ່ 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 ອ່ະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາໂຊນອາຫານບາດນີ້. ໂຊນອາຫານນີ້ເພິ່ນກະເປັນບຸບເຟໄດ໋ ຢູ່ພີ້ເພິ່ນບໍ່ຄືບ້ານນອກບ້ານນາເຮົາເນາະ. ສ່ວນຫຼາຍກໍຈະເປັນບຸບເຟ ຫາຕັກກິນເອງນີ້ ຕັກເອງກິນເອງ. ອັນນີ້ຍຳ ອັນນີ້ຫຍັງນີ້ ໂອ້ ຕົ້ມກະເພາະປາ. ອັນນີ້ລາບ ລາບຫຍັງແມ່ນີ້?
ລາບເປັດ
ລາບເປັດ
ລາບຫ່ານ
ລາບຫ່ານ. ໂອ້
ຊຸບກະເພາະປາ
ໄປເລີຍໆ. ອັນນີ້ກໍທອດຊີ້ໂຄງໝູ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອັນນີ້
ເຂົ້າໜຽວ
ເຂົ້າໜຽວຫໍ່ຫຼອດ. ອັນນີ້
ໝີ່ກະທິ
ໝີ່ ອັນ ຫຼືວ່າ
ໝີ່ກະທິ
ອັນເສັ້ນກ໋ວຍຕຽວ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ນີ້ນ້ຳຊຸບແຊບໆເນາະ ແຊບໆ
ກິນເດີ ພາດຽວກິນເດີ
ຮ້ອນໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບໍ່ໜ້າສົນໃຈຕົວພີ່ເຮົານະ. <coughs> ພີ່ ສະບາຍດີ ນ້ອງສີດອກແຄ ນ້ອງສີດອກແຄ <laughs> ນ້ອງທຸ ນີ້ເດ້
ຍິ້ມວ່າສາວສີດອກແຄ
ແມ່ ແມ່
ເດ້ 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 ເດ້
ອີແມ່
ອ້າວ ບໍ່ໄດ້ຍິນ.
ເອົາໄປເລີຍບໍ່ລູກສາວນີ້ ໂອເຄບໍ່?
ແລ້ວງານກ່ອນເນາະ ແລ້ວງານກ່ອນເນາະ ຢ້ານສາວນ້ອຍຮ້າຍ.
ອັນນີ້ເພິ່ນເວົ້າໃຫ້ນ້ອງເມກ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍົກເອົາໄປເລີຍ ບໍ່ຕ້ອງແຕ່ງກໍໄດ້ເພິ່ນວ່າ.
ເອ
ບໍ່ຢ້ານທາກບໍ່? ບໍ່ຢ້ານ.
ເປັນຫຍັງ ໃຫ້ລາວໄປ ເຮົາຖ້າຢູ່ເຮືອນ ຖ້າກັບແມ່ຍ່າເນາະ.
ອັນນີ້ເພິ່ນກຳລັງປິ່ນງົວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ງົວປິ່ນ. ປ້າ ມາເບິ່ງກ່ອນເດີ ເບິ່ງກ່ອນເດີ. ໂອ້ຍ ກຳລັງປິ່ນງົວ. ປາໂຕ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້ເນາະ ສະບາຍດີໄດ້ເດີ. ປິ່ນນີ້ກໍໃຊ້ຄົນປິ່ນເລີຍນີ້ເນາະ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນກໍເຕັມທີ່ແຕ່ຜູ້ປິ່ນແຫຼະ ເພື່ອຊິສຸກ. ປາໂທ້ ງົວໂຕໜຶ່ງ ປິ່ນກັນສົດໆເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປະມານຈັກຊົ່ວໂມງສຸກອ້າຍ? 2 ຊົ່ວໂມງກໍສຸກເນາະ. ໂອເຄ ໂອເຄ ໄປ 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 ໄປລູກໄປ ມັນຮ້ອນແດດ. ໂອ້ 2 ຊົ່ວໂມງ ໄປນັ່ງຖ້າ 2 ຊົ່ວໂມງ ໄປ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂທ້ ຮ້ອນ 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 ຮ້ອນ. ຕຸງ ດຸງ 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 ເປັນຕາແຊບເນາະ.
ເດີ ເດີ ບຸບເຟ ບຸບເຟ
ບຸບເຟ ຢາກກິນຕັກເອົາເອງ.
ແມ່ນ.
ນ້ຳລາຍໄຫຼ.
ເປັນຫຍັງແຊບແທ້.
ຮ້ອນອີ່ຫຼີເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ໄມ່ໄຫວ ໄມ່ໄຫວແບບນີ້. ອໍ ໂທ້ ອ່ະ ເປັນຈັກໜ່ອຍກ່ອນ ແປັບໜຶ່ງ. ມາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບ່າວຕຽງກະຊິຂໍຕົວຈົບຄລິບກ່ອນ. ບາດນີ້ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳກ່ອນ. ໂອ້ ໂດ ໂດ ໃຈເຢັນ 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 ໃຈເຢັນ. ອ້າຍ ອີຫຼ້າຈະກິນບໍ່ລູກ? ອີຫຼ້າຈະກິນບໍ່ລູກບໍ່? ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາເຂົ້າເອົານ້ຳມາກິນ ແລ້ວກະກິນເຂົ້າກິນນ້ຳ ແລ້ວກະໄປວຽກໄປງານຕໍ່ເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ ບ່າວຕຽງຂໍຕົວຈົບຄລິບໄປພຽງສ່ຳນີ້ກ່ອນ. ຢູ່ດີມີແຮງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ. ມາຂຶ້ນຮ້ານຄ້າໃໝ່ ສາວນ້ອຍໄຊໂນເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ມັນກະຮ້ານກະໃຫຍ່ໂຕມະໂຫລານ ພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ໃຫຍ່ຄັກຂະໜາດນະ. ດຽວມື້ໜ້າບ່າວຕຽງຊິມາຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງຢ່າງເຕັມລະບົບພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ຂໍຕົວກິນເຂົ້າກັນເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ. ຢູ່ດີມີແຮງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາ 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 ດຽວພໍ່ໃຫ້ກິນເດີ ດຽວ ໃຈເຢັນສັກຄູ່.